กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้เจอหน้าค่าตากันอีกแล้วนะคะกับน้องเอ๋คนสวยนะคะนี่ ไม่มีใครชมจ้าชมตัวเองนะคะวันนี้ฝากกันไว้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามหรือยังจ๊ะกดไลค์กดแชร์จ๊ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้เจอหน้ากันนะคะก็จะมา วิเคราะห์ การคำนวณ รัฐบาลประจำงวดที่จะถึงนี้คือวันที่16นะคะกันยา63นะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ที่1ก่อนนะคะ <laughs> ว่ารัฐบาลออกอะไรใช่ไหมท่านผู้ชมแม่ติดใจอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมบอกติดใจออกมาได้ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปพูดคุย เรามาพูดคำคมกันก่อนสักนิดนึงวันนี้จะไม่พูดช้าเขาเรียกว่าจะไม่พูดนานนะคะพูดเนื้อหาใจความเพราะเราจะมีเม็ดแค่เม็ดเดียวแล้วเราก็จะฟันแค่ชุดเดียว ชื่นชอบลองตามไม่ชื่นชอบรอบนตรงได้นะเดี๋ยวบนตรงนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆแล้วจะมาลงนะคะลงเร็วเดี๋ยวพี่ๆบอกว่า หากันไม่เจอนะไม่ค่อยดูกัน <laughs> จริงไหมคะ แนวทางออมสินแนวทางธกส.งวดนี้มีแน่นอนนะรอได้เลยนะคะรอได้เลยนะคะ เขาบอกว่าคนเรานะคะมักเคยผูกพันกันมาใช่ไหมคะ เคยช่วยเหลือ เกื้อหนุนกันมา จึงได้มาพบกัน เกื้อกูลกันอีกนะถ้าไม่เคยผูกพันกันมาแต่ชาติปางก่อนนะคะก็ไม่มีทางหรอกค่ะที่จะมาพบกันนะคะ ถ้าได้เคยผูกพันกันมาแล้วเนาะ ต่อให้อยู่ห่างกันนะคะไกลคนละโลกเหนือนะคะคนละขั้วโลกเลยใช่ไหมอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกเดือตกนะคะอยู่หรือว่าอยู่เมืองนอกนะคะ ก็มาพบกันแน่นอนใช่ไหมคะเนาะคนเราเคยผูกพันกันที่จะบอก ถึง เรื่องที่หนูจะพูดเมื่อกี้นั้นที่ผ่านมาเพราะก็เหมือนอย่างท่านผู้ชมแหละถ้าเราไม่เคยเจอกันไม่เคยพบเจอกันมานะคะเราก็คงจะไม่ได้รู้จักกันในช่องคนบ้าหวยนะคะก็จะไม่มีหนูนะคะน้องเอ๋นะคะไม่มีคุณบูมนะคะในวันนี้แน่นอนถ้าไม่มีท่านผู้ชมคอยเกื้อหนุนคอยเกื้อกูลกันนะคะคอยเป็นที่พึ่งให้พวกเรานะคะแล้วก็คอยเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไปนะคะคอยไปเขาเรียกว่าเกื้อหนุนคอยค้ำจุนเราไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะคอยคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจพวกเรานะคะคอยส่งกำลังใจให้เราทุกวันนะคะถึงเลขจะเข้าหลุดนะคะพี่ๆก็เข้าใจในพวกเราก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ยังรักนะคะและชื่นชอบในตัวพวกเราเจอกันที่ไหนพวกเราก็เหมือนลูกเหมือนหลานนะคะสามารถทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะไม่ต้องแบบว่า เขาเรียกเกรงใจพวกเรานะคะ <laughs> อ่ะ เราไปดูสิคะว่ารัฐบาลวันที่1นะ กันยานะ3ตัวบนออกอะไรคะ6ตัวเลยจำได้งวดนี้แม่นมาก9 9 9 9 7โอ้โห ทำไมไม่ออกให้9ให้หมดเลยใช่ไหมท่านผู้ชมบอกว่าทำไมออกแบบนี้นะล็อกหรือเปล่า อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะท่านผู้ชม ต้องคิดเอาเองนะแต่สำหรับหนู <laughs> ยิ้มดีกว่า <laughs> ไม่รู้ว่าล็อกหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะ ร่างออก98นะ97 98นะ งวดหน้าจะออก99ก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม <laughs> ทำไปได้นะงวดก่อนนู้นงวดวันที่16ออก11นะ11 88งวดนี้ออก97 98นานทำได้นะไม่เป็นไร ที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยเนาะ นะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเขานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยเรามาวิเคราะห์ซิว่าประจำงวดวันที่16หาข้อมูลนะเวลาจะหาข้อมูลหาไม่ค่อยจะเจอหรอกเลื่อนหายเลื่อนหายนะข้อมูลเยอะมากจริงๆใครชื่นชอบคุณบูมแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะคุณปูมเขามีเลขตัดนะคะโอ้โหเนี่ยพูดไม่ชัดแกเลขตัดนะคะ2ตัวบนนะ เลขตัดเขามีทั้งบนนะคะเขาตัด2ตัวเขาโคตรเทพนะคะแล้วก็ล่างตัด2ตัวนะเป็น4ตัวตัดนะคะแล้วก็คือจะเหลือน้อยชุดมากแล้วเอาของหนูนะคะของหนูยังไม่เก่งขนาดนั้นนะคะหนูก็เอาแค่ ตัวเดียวนะคะเอาของหนูนะของบูมไปชนกันแล้วก็ไปตัดเลขนะคะได้เหลือน้อยชุดนะอาจจะงวดนี้อาจจะมีแค่7ตัวนะคะท่านผู้ชมแบบในการคำนวณนะคะผู้จะได้ง่ายขึ้นนะคะ ต้องพูดช้าๆนะคะเพราะติดเหล็กจริงๆนะว่าจะเอาออกนะถามหมออยู่นะเมื่อไหร่จะเอาออกได้คะเนี่ยหนูจะเอาออกแล้วนะ อ่ะพี่ๆตั้งใจฟังนะ พร้อมหรือยัง รัฐบาลประจำวันที่16กันยา2563ฟัน นะคะ เขาเรียกว่าเม็ดเดียวเลยวันนี้นะ4คาดว่า4จะมานะคะนะ4จะมาแต่ในชุดนี้หนูจะไม่บอกเลขตัดนะเลขตัดจะมาอยู่บนตรงนะคะเดี๋ยวรอชมได้นะคะเขาเรียกว่าเม็ดเดียวฟัน4นะคะ ชอบนะถูกใจใครแชร์กันเยอะๆแชร์ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะเขาเรียกว่าแล้วก็เป็นชุดหนึ่งหนูให้เป็นชุดเป็นคู่หนึ่งนะ ชอบมากฟันขาดเลยเม็ดเดียวเหมือนกัน48รูทวิ่งกันไปแล้วนะ4นะคะแล้วก็ ไปหาซื้อกันเลยค่ะ48ไว้นะชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจและคอมเมนต์มาบอกว่าชอบเหมือนกันนะเปล่านะชอบเหมือนกันนะเปล่าไปหาซื้อได้เลยนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขมีความเฮงๆมีความรวยๆในงวดนี้นะคะสวัสดีค่ะ